สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ จบดราม่าวันนี้คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า หลากะบ่มีหยังมาฝากว่าซั่นนะคะ นอกจากฮักเด้อจ้าเพิ่นว่า <laughs> ฮักเด้อจ้าว่าซั่นเนาะ คำเว้าของอีหล่าอุ๋งอิ๋งทิ้งท้ายพี่น้อง รายการอยากคุยอยากเคลียร์นะคะ กับพ่อโจเพิ่นเบิ่งหันนี่พ่อโจอีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อย ออกมาเว้าผ่านรายการสดๆผ่านไลฟ์สดเนาะ เป็นอยากคุยอยากเคลียร์ หลายคนเอิ่นว่าประเด็นดราม่า มีเรื่องใดแน่ที่บ่สำบายใจ มีหยังที่อัดอั้นตันใจ บอสโจบอกกับแม่หน่อยบอกกับพ่อเอกเว้าออกมา เอาออกมาอ่ะ คล้ายๆว่าให้เพิ่นได้ระบายความรู้สึกที่มันอยู่ในอยู่ในใจเนาะมันอัดอั้นแม่หน่อยถึงกับบอกว่าเรื่องต่างๆที่ที่อยู่ในใจเนี่ยคือเก็บไว้ตลอดระยะเวลานี่ล่ะตั้งแต่อ่าตั้งแต่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย เก็บมาเป็นปีว่าซั่นสิเฮ็ดหยังก็บ่กล้าสิเว้าหยังก็บ่กล้าโดยคำว่าลูกเป็นบุคคลสาธารณะ เพิ่นเป็นบุคคลสาธารณะพี่น้อง บางเทื่อมีอิหยังมากระทบใจก็ต้องเก็บไว้ โดยเฉพาะอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะบ่กล้าเว้าบ่กล้าที่จะออกมาตอบโต้จนบางเทื่อก็คือ คือเราเห็นเนาะก็ได้มีเพิ่นโพสต์ออกมาบ้างจั่งซี้ มันก็เป็นการระบายออกมาเป็นบางส่วนนะคะพี่น้อง คือดราม่าต่างๆที่มีมาก่อนหน้านี้เนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องพ่อเอกแหน่เออเรื่องพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงจั่งซี้แม่นบ่คะ เรื่องหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นแม่หน่อยเลาก็บ่สำบายใจพี่น้อง ให้มันจบซะเพิ่นว่าเนาะ ให้มันจบซะเพิ่นก็มาเคลียร์มาเว้าได้ได้เว้าได้อะได้ระบายออกมาพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวน้ำยืนเบิ่งแล้วแม่หน่อยพ่อเอกก็น่าจะสำบายใจขึ้น หรือว่ารวมไปถึงอ่าเรื่องของคุณครูนภาพรนะคะ ที่เพิ่นบ่ได้พาอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปหาคุณครู ก็ต้องเข้าใจนะคะพี่น้องว่าอีหล่ามีงานซุมื้อคือว่าเนาะคือเพิ่นว่าพ่อโจจนได้บอกว่าถ้ามีเวลามีโอกาสพ่อโจเองซ้ำสิเป็นคนพาไปอืมนะคะ อย่าใช้คำว่า ดังแล้วลืมโต ดังแล้วลืมบุญคุณเนาะแม่หน่อยว่าคำคำนี้น่ะ ขอเถอะกับคนที่ไปคอมเมนต์เพิ่นนี่ล่ะพี่น้องค่ะเขาเอิ้นว่าสังคมโซเชียล โลกโซเชียลพี่น้องค่ะ คือ บางเทื่อก็ถ้าไปเก็บออกมาหลายก็จะเป็นลักษณะคือพ่อเอกกับแม่หน่อยกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งในช่วงที่ผ่านมาเนาะ คือมันเก็บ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 มาฮอดมื้อหนึ่งมันก็ปะทุนะคะพี่น้อง คือแต่ในคำว่าปะทุนะ มันจะเป็นมันจะเป็นการลดพลังในตัวเจ้าของเด้ค่ะ อย่างเช่นพ่อเอกก็คือบ่มีกระจิตกระใจที่จะถ่ายฮอดคลิปอีหยังจั่งซี้แม่นบ่คะ หลายๆสิ่งหลายอย่างมื้อนี้เพิ่นก็เลยได้มาเว้าได้มาอธิบายได้มาระบายออกซึ่งพ่อโจเพิ่นก็ให้โอกาสเนาะอืมมีหยังเว้าออกมาเบิ่งมีหยังที่มันอัดอั้นตันใจมีหยังจั่งซี้เนาะจริงๆแล้วก็คือมันก็คือคอมเมนต์ลบๆนั่นล่ะพี่น้อง เหมือนกับว่าจะบ่ใส่ใจแต่บางเทื่อมันก็มันดูหลายมันมันมาทุกช่องทางพี่น้องคือเขาผู้ทำลายเนาะผู้ทำลายหรือว่าผู้ที่ผู้ที่จะเว้าเรื่องลบๆเนี่ยเขาจะพยายามสร้างให้เราให้เฮานี่รู้สึกรู้สึกคล้อยตามรู้สึกเอาใจไปใส่กับเขาน่ะนะพี่น้องจะเป็นจั่งซั้นพ่อเอกว่าน้อยหนึ่งก็แชตมาทั้งพ่อเอกแหน่ทั้งแม่หน่อยนำทั้งอีหล่าอุ๋งอิ๋งนำนะคะหลายเรื่องหลายปัญหาเรื่องราวดราม่าต่างๆนี่นะคะเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยได้เห็นเพิ่นอ่าออกมาออกมาระบายความรู้สึกเนาะผู้ใดบ่ทันได้ติดตามหรือว่าบ่ได้เบิ่งรายการสดๆก็ลองเบิ่งย้อนหลังได้พี่น้องลองไปฟังจากปากของแม่หน่อยจากปากของอ่าพ่อเอกจากปากของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะว่าเพิ่นมีเรื่องหยังที่เพิ่นอัดอั้นตันใจอ่าอยากจะขอร้องอ่า เอฟ ซี อ่าอาจจะขอร้อง เอฟ ซี ผู้อาจจะบ่เข้าใจหรือจั่งใดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพ่อๆแม่ๆสุขุสุคนที่ฮักห่วงใยเนาะที่ดูแลอ่าสนับสนุนให้การสนับสนุนอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ขออย่าถิ่มอย่าปากันนะคะอยู่นำกันไปแบบนี้อยู่นำกันไปดนๆคือว่าพี่น้องค่ะความฮักแพงนั่นจริงๆแล้วเนาะคอมเมนต์ลบๆเนี่ยมันจะมีหน่อยอยู่แล้วแต่บางเทื่อถ้ามันมาบ่อยๆเข้ามาตลอดมาตลอดมันก็เฮ็ดให้ผู้ที่อ่าไปอ่านคอมเมนต์เหล่านั้นหรือว่าเจ้าของช่องโดยเฉพาะมีช่อง ยูทูบ มีเพจเป็นของเจ้าของจั่งซี้เนาะเมื่อถือคนโน้นคนนี้มาคอมเมนต์ลบๆหรือว่าทักแชตมาโน่นนั่นนี่อ่าห้ามเพิ่นหลายอ่าหรือว่าแสดงความคิดเห็นที่ คือทั้งนี้ทั้งนั้นสาวน้ำยืนเบิ่งเนาะมันก็เกิดจากอาจจะฮักเกินไป อาจจะห่วงเกินไป อาจจะหวังดีเกินไป ถ้าแนมด้านดีเด้ แนมด้านดีแต่ดีค่อนข้างจะเกินไป บ่แม่นบุคคลเหล่านั้นบ่แม่นว่าเป็นเป็นบุคคลที่ที่หวังทำลาย แต่บางครั้งรักเกินไป หวังดีเกินไป ห่วงเกินไป ห่วงจนแบบเฮ็ดให้คนถูกห่วงน่ะอึดอัดค่ะพี่น้อง แม่นบ่คะ ลองถามเจ้าของเบิ่งนี่เนาะ ถ้าเกิดมีคนมาตอกย้ำเฮาบ่อยๆ แม่นบ่ อันนั้นก็บ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้ อันนั้นก็ต้องระวังเด้อ อ่า คือมันจะรู้สึกหงุดหงิด แม่นอยู่บ่พี่น้อง รู้สึกหงุดหงิดแม่นบ่ ถ้าส่ำพอดีพองาม อ่า มันก็บ่เป็นหยังดอก แต่ถ้ามันเกินไปแม่หน่อยก็บอกว่า คือจั่งสิกินโน่นกินนี่ ก็จนสิบ่กล้ากินในที่สุดถ้าห้ามหลาย คือจั่งบอกลูกแหน่เด้อ อันนั้นบ่ได้จัด อ่า คือคล้ายๆว่าจัดแจงเกินไปเนาะ เกิดจากความฮัก ความห่วง และหวงจนเกินไปนั่นล่ะพี่น้องสาวน้ำยืนว่า เพราะฉะนั้นบางเทื่อก็เอาพอดีพองามเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ก็ได้เนาะ เอาพอดีพองาม สาวน้ำยืนเข้าใจอยู่ว่าหลายๆท่านก็คือเฮาฮัก เฮาห่วง เฮาหวง เฮามันมาจากความปรารถนาดี แต่ว่าลางเทื่อก็ปรารถนาดีที่มันเกินไปจั่งซี้น่ะนะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่าเกินขอบเขตจั่งซี้สาวน้ำยืนเห็นคอมเมนต์น่ะเนาะ ก็ก็มีส่วนพี่น้อง แต่ถ้าเป็นความหวังดีอ่าที่พอดีพองาม มันก็เป็นอิหยังที่ที่น่ายินดี แล้วบัดนั้นมันก็มีอีกในท่ามกลางความความหวังดีที่หลายคนอาจจะเกินไป แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีคนที่ไม่หวังดีเอาซะเลยน่ะนะ มันแฝงโตมาอยู่ในหั้นคือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เพิ่นได้ระบายเรื่องราวต่างๆเนาะว่าเพิ่นอึดอัด เพิ่นอัดอั้นตันใจในเรื่องใดแน่ก็จบพี่น้องนะ สาวน้ำยืนก็ขอคุยตามที่เพิ่นเว้ามาเนาะ สรุปให้ฟังแบบคร่าวๆแบบนี้ ผู้ใดอยากฟังเต็มๆก็ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยค่ะ เป็นแรงใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งต่อไป ให้พ่อโจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้พ่อเอกแม่หน่อยกันต่อไปพี่น้องค่ะ ฮักแพงกันไว้คือว่าเนาะ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันพี่น้องค่ะ ฮักแพงกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าสิเพแตกม้าง คือน้ำถืกข้าวเหนียว ฮักสามัคคีกันไว้ คือฝนแสนห่า ตกลงมาจากฟากฟ้า ไหลโฮมโหงสู่หนอง คำโบราณโบราณเพิ่นว่าไว้เนาะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องเด้อที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ